สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ จะ <coughs> มาบอกนะครับ พอดีมันมาถึงพอดีเนาะ ก็มาเยอะแยะเลย หัวกรงนกนะครับ อันนี้ ช่างสั่งมานะครับ นี่คือ ไอตัวนี้แถมเนาะ จะแถมทุกใบเนาะครับแต่ถ้าใครเปลี่ยนที่จะ เอาแบบใหม่ก็ได้นะครับใครจะเอาแบบนี้ ก็บอกนะครับ แบบนี้ไม่แพงนะครับ หกสิบบาท ห้าสิบหกสิบบาทเองนะตัวนี้เนาะ แต่ถ้าใครอยาก คิดเงินเพิ่ม นะครับถ้าใครอยากได้ หัวกรงสวยๆ ก็จะมี หลายแบบเนาะ นี่แบบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมสั่ง สั่งมาให้ เอฟ ซี ภูเก็ต ที่ใส่กรงนก ทรงกองใบยักษ์เนาะ ตัวนี้เนาะ เป็นหัวสแตนเลสเนาะ คือเราเอาราคากลางๆเนาะ ราคาพอเราใส่ได้ ราคาที่แบบใส่แล้วพอพอดีสวยเนาะ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ น่าจะพอดีเนาะ มันก็ไม่ได้แตกต่างกับตัวนี้หรอก เนาะ ขนาดไม่แตกต่างกัน แต่ตัวนี้จะใหญ่กว่าหน่อยนึงแล้วก็แตกต่างคือสแตนเลสข้างบนเนาะ ก็จะใช้สแตนเลส ผมสั่งมา น้องท็อปสั่งมาหลายอันอยู่ อันนี้นะครับ นี่ครับ ที่สั่งมา เนาะหัวสแตนเลส แล้วก็ จะมี หัวไม้ประดู่ที่สั่งมานะครับจาก เอฟ ซี ที่สั่ง กงจักรนะครับสั่งทางพิเศษแกบอก ที่สั่งคอนมาด้วยแล้วก็ มาแล้วครับ นี่ นี่คือไม้ประดู่นะครับ นะครับ ก็สั่งมาเผื่อไว้สองอันนะครับ อันนี้เป็นไม้ประดู่นะครับ โอเคนะครับ สั่งมาไว้เรียบร้อยเนาะก็รอรับ อย่างเดียวนะครับ แต่ตัวนี้เอ่อ มันจะเป็น อันนี้เบอร์ M นี่น่าจะเป็นเบอร์ L หรือเปล่า นี่เบอร์ L เบอร์ นี่เบอร์ L นะครับ แต่นี่เบอร์ใหญ่ อันนี้หัวใหญ่นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ ใส่สกรูนี่น่าจะประมาณ ห้ามิลหรือเปล่าตรงนี้ ใส่สกรูตัวใหญ่เนาะ ตัวนี้ไม่น่าจะใหญ่ เนี่ย แกจะ สั่งแกใส่สกรูตัวใหญ่มาเลย เพราะปกติพวกนี้มันจะใส่แค่ สี่มิลนะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณห้ามิล นะครับห้าหกมิล รูใหญ่นะครับมันจะได้ แขวนเราก็ไม่ต้องแบบไปห่วงอะไรมากเนาะ แต่ลายนี้ยังไม่มีใครสนใจหรอกถ้าใครอยากได้นะตัวนี้สวยนะ ตัวนี้เหลืออันเดียว นะครับ ไม้มะค่าไม้แต้อะไรครับไม่รู้ ไอ้คอนที่แกค้างไว้แกก็ทำมาให้แล้วช่าง เนาะ สามทาง นี่ นี่ครับเรียบร้อย แล้วก็จะมีไม้ไม้แดงอะไรเนี่ยสีแดงๆนะ จำชื่อไม่ได้นะ อันนี้เป็นไม้อีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นรุ่นเล็กเบอร์ L เอ้ยเบอร์ M ไว้ใส่กรงนกเขาชวา สวยดี นะครับ ไอ้ที่กรงนก ทรงกองใบยักษ์นะที่แรกผมจะเอาแบบนี้ให้เนาะ ผมว่ามันจะ เวลาเรา เราแขวนแล้วมันจะสูงเกินไปเนาะ มันจะไม่ค่อยสวย ผมเลยสั่งแบบนี้มาให้เนาะ แบบนี้สวยดีนะครับแล้วก็หน้ามันน่าจะ แข็งแรง รับน้ำหนักได้เยอะผมว่าตัวนี้ ตัวนี้โอเคเลยสวยมาก นะครับถ้าได้ดูก็โอเคนะครับ ถ้า ยังไงก็ติดต่อช่างมาใหม่ก็ได้นะครับเนาะวันนี้ไม่มีอะไรก็เอามาให้ดูแค่นี้เนาะ หัวโค้งนกตามสัญญาที่ได้บอกไว้ วันนี้ก็ สวัสดีครับ